ที่ไปเลยใช่ปะ แกง
นี่ไงเขาจะถ่ายรูปหมู่กันอยู่เนี่ย
เอาเหรอ
ยินดีด้วยครับ
พี่เมย์อะ ย้อน มุกมาถ่ายดีนานๆมาที
จะกลับแล้ว
ครับ จะกลับแล้ว
ตีดเพิ่งซื้อเมื่อวาน
โอเค
จะกลับแล้ว
ไหมคะ จะกลับแล้วเดี๋ยวหนูไปหา
อ่ะ
ใกล้เกินไม่ได้
นี่ครับ โอเคครับอันนี้ด้วยเปล่า โอเคไปแล้วนะจ๊ะทุกคนเจอกันนะครับเจอกันนะครับ
บ๊ายบาย
ครับ ได้ครับได้ เดี๋ยวต้องไปแล้วไม่ทันแล้ว ครับ ครับผม
โทษค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
นี่ร้องเพลงเพราะมาก เก๋
เดี๋ยวโดนเก็บตังค์
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แกงเราฟังเพลงใหม่วันจันทร์นะ
เพลงอะไรอ่ะ
เอ้า Another Love อ่ะ
อะไรนะ
Another Love ไม่ใช่
เดี๋ยวดู
เอ้าแล้วบ๊ายบาย
อะไร ศิลปินทำมือใส่
เรียนตลอด หน้าตาน่ารักมาก
มาก